กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศจับมือภาคเอกชนเปิดตัวแคมเปญมื้อนี้พี่เลี้ยงระดมความร่วมมือบรรเทาภาวะขาดสารอาหารของนักเรียนยากจนพิเศษหลังโควิด สิบเก้า โดยใช้ระบบติดตามผล ไอ ซี ชี้นักเรียนยากจนพิเศษกว่าแสนคนมีภาวะขาดสารอาหารแพทย์หวั่นกระทบทั้งพัฒนาการและการเรียนรู้ระยะยาวเดินหน้าประสานกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูลเพื่อช่วยเหลืออย่างยั่งยืนขณะเดียวกันยังจับมือภาคเอกชนชั้นนำเปิดตัวแคมเปญมื้อนี้พี่เลี้ยงส่งความช่วยเหลือนักเรียนยากจนพิเศษให้ทันสถานการณ์พร้อมสำรวจปัญหาอีกกว่าห้าร้อยโรงเรียนที่มีนักเรียนยากจนยากจนพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือได้ตรงจุดโดยนายสุภกรบัวสายผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลดาเหมาะสุวรรณภาควิชาการกุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวโครงการใหม่ของกสศเรียกว่าโครงการมื้อนี้พี่เลี้ยงเป็นการเชิญชวนให้แก่ประชาชนทั้งประเทศในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจะมีนักเรียนน้องๆที่มาจากครอบครัวที่ยากจนมากๆเราเรียกว่านักเรียนยากจนพิเศษปัญหาใหญ่ที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของการมาโรงเรียนเพื่อที่จะมารับประทานอาหารในช่วงที่ขาดโรงเรียนไปก็จะท้องหิวมาที่โรงเรียนแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่พอโดยเฉพาะโรงเรียนที่มีนักเรียนยากจนพิเศษทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ประมาณห้าร้อยโรงเรียนด้วยกันคิดเป็นจำนวนก็น่าจะประมาณ ห้าหมื่น คนที่มีสถานการณ์ของการขาดอาหารหรือว่าผอมอาจจะใกล้ๆผอมก็อีกประมาณ ห้าหมื่น รวมแล้วก็คือประมาณสักแสนคนโดยที่โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะเริ่มกับโรงเรียนการนักเรียนพันคนแรกที่มีสภาพปัญหาที่เรียกว่าย่ำแย่ที่สุดหนักที่สุดโดยที่มีการร่วมมือกับองค์กรภาคเอกชนห้าบริษัทด้วยกันในวันนี้เป็นการที่จะเชิญชวนให้ประชาชนได้ไปใช้บริการกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรเอกชนที่เข้ามาร่วมเครือข่ายการใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะนำไปสู่การจัดอาหารให้กับนักเรียนที่เป็นนักเรียนชนบทที่อยู่ในชนบทห่างไกลเราคิดว่าน่าจะเริ่มต้นจากสักพันคนแรกในช่วงเวลาจากนี้ไปจนกระทั่งถึงประมาณสักเมษายนที่จะถึงนี้ครับ
ถ้าเด็กที่ไม่ได้กินอาหารมาตอนเช้า หรือว่าไม่ว่าเวลาไหนตอนเที่ยงก็ตามเนี่ยสมาธิในการเรียนรู้เขาก็จะไม่มีใช่ไหมคะความจำก็จะไม่ดี การวิคิดวิเคราะห์แยกแยะเรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วก็ประมวลความรู้ต่างๆนี่ก็จะไม่เป็นไปได้เป็นปกติ และยิ่งถ้าขาดอาหารไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์ของการศึกษาต่ำถ้าขาดอาหารนานๆแล้วแคระแกรนผอมมากก็จะเจ็บป่วยบ่อย ไม่แข็งแรงก็ไม่สามารถจะมาเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันปล่อยให้เนิ่นนานยาวไป ก็จะมีผลกระทบระยะยาวที่จะทำให้เด็กไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ บางคนก็ต้องออกจากโรงเรียนไป ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
กสศเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับสังคมจะไปช่วยส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาหรือว่าช่วยเหลือนักเรียนน้องๆที่อยู่มาจากครอบครัวยากจนเนี่ยลำพังกสศก็กำลังไม่พอสังคมก็ต้องมาช่วยเหลือกันช่องทางต่างๆที่กสศได้เชิญชวนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานบริษัทเอกชนทั้งหลายเนี่ยก็จะมีการรณรงค์เป็นระยะระยะไปช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารซึ่งสืบเนื่องมาจากวิกฤตการณ์โควิดหน่วยงานไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมเครือข่ายกับกสศ ก็ยินดีที่จะเชิญชวนเข้ามาร่วมสมทบต่อไป